ซั่วข้าวปุ้นยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สูตรนี้ขออนุญาตจุบสูตรจากอันแม่ใหญ่ดุดดิวอีสานพาเพลินเด้อค่ะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงแล้วก็พริกสด ตามด้วยน้ำปูร้าเจ๊ตับนะคะลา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  กำลังเป็นกระแสกันเลยทีเดียว นี่ราดลงไป อุ๊ยอุ๊ยลืมลืมลืมเขย่าก่อนเขย่าก่อน นี่ <laughs> เขย่าหน่อยนึงแล้วก็ราดลงไปเลยค่ะ น้ำปูร้านะคะ น้ำปูร้าเจ๊ตับเจ๊ใจ แล้วก็โคเลเลยค่ะ นี่ข้าวปุ้นยั่วๆ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกัน อุ้ยน้ำลายแตก ซิมก่อน คำแรกแห้งอ่ะ ปลาเส้นยาวแห้ง ปลาคือแซ่บ
กูเห็นแต่ละคอมเมนต์แล้วกูก็ไม่รู้จะตอบยังไง อร่อยจริงค่ะ กว่าจะได้น้ำปูหลั่นล้ามาเกือบเดือน ซอรี่ อาริกาโตโกไซมัสด้วยนะคะ กูต้องบอกก่อนเลยว่าน้ำปูหลั่นล้าหาแดกยากนิดนึง เจอคนดังหยิบไปรีวิว เจอคนทำคลิปเต็มเลย กูอยากจะกราบแต่แต่ละคนขอบคุณมาก ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่รีวิวให้
เอาแบบนั้นเลยติเจ เดี๋ยวก้มมึงก่อนเด้อว่ายังบ่ <laughs> ยังอยู่อยู่ เออ ได้อยู่สั่น วิแซ่บ เขาจะมีความที่แบบว่า นัวกำลังดี เพราะว่าไอเติมน้ำร้อนน้ำสุกลงไป ผู้ใดมักกินเค็มแหน่จักหน่อยก็บ่ต้องเติมก็ได้ แต่ว่าบ่เค็ม บ่เค็มพิลลินเด้พี่น้องค่ะ เป็นนัวน่ะแหม เป็นละมุนแหม แซ่บ มันบ่คัก ต้องใส่มือเนาะ กินผู้เดียว เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลด เพื่อนสาวบ่อยู่ มา ผักขา หรือว่าผักเน่า สูตรนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลี ผู้ใดที่กดอันน้ำปูร้าเจ๊ตับบ่ได้นะกะ ใส่ปลาร้าธรรมดาก็ได้ แซ่บคือกัน หมากแลดีด รสชาติเฟื่อนๆ คือหัวไชเท้าน่ะ อุ้ย ฉันแซ่บ ฉันให้งาๆ ขึ้นแห้งๆ ก่อน ผักขั้นจ่องลวก ดอกมัน ซดน้ำก่อน ที่ใส่น้ำร้อนน่ะ ให้มันมีน้ำคลุกคลิกไหม ยังสิบ่แห้ง พอดี พอดี บ่เผ็ดแฮง เนี่ย เส้นข้าวปุ้นยาวๆ เหนียวนุ่ม มาโดนแล้วเด้เนี่ย ต้องหัวได้กินนำเขา กดยากแล้วก็ได้ มาช้าแต่มานะ เป็นเมนูที่มัก ซั่วข้าวปุ้น ซั่วใส่พริกป่น ใส่น้ำปลาร้าก็แซ่บ สูตรใดก็แซ่บเบิด สูตรนี้แฮ่งแซ่บ แฮ่งนัว เฮ็ดจากน้ำปู 95% อีก 5% เป็นปลาร้า มีกลิ่นปลาร้านิดนึง ที่เหลือก็หอมน้ำปู กินคำใหญ่ๆ ตาสวด ซดเอาหอมแดง เป็นสูตรของแม่ใหญ่ดุดดิว อีสานพาเพลิน เป็นผู้คิดค้น แล้วไอ้เอามาเฮ็ดตาม แซ่บๆ ตำกุ้งสดอีกอันหนึ่งเด้อ แม่ใหญ่ดุดดิวนั่งพาหมู่บุกเบิกกิน ใส่ผักขา เข้ากันดีดี หรือไอ้มักแนวอันเหม็นๆ ผักเหม็นๆ นี่เด้อบุ สะตอ เม็ดกระถิน ผักขา อิหยังสิมักมักเด้ ความหมายมันเป็นรสชาติมันๆ เนาะ ซดเอาหอมแดงก่อน หน่อยน้ำค้างเอา นี่ คำใหญ่ๆ โตๆ เลยค่ะ กินเบิดอีหลี ลองไปเฮ็ดเบิ่ง บ่ตั๋ว แซ่บ เทิงกินเทิงย่อยไปเนี่ย นัวแฮง ยามเด้อบัดนี้ สิเฮ็ดกินดูๆ มันแซ่บ กับผักกันจองเนี่ยก็เข้ากันดีเป็นได้ เล็มให้มันเบิด เสียดายผู้ใดบอกมันแซ่บ ยั่วแฮงเบิดอีหลีละ อีกคำหนึ่ง แซ่บ ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ฉ่ำๆ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปละจ้า บ๊ายบาย